สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบ หก ปีของบริษัทของเรานั่นเอง และก็ย่างเข้าสู่ปีที่ เจ็ด นะคะ และยังเป็นวันสถาปนาพระแม่มหากาลีนั่นเองค่ะ พอเรามาถึงงานนะคะ สมาชิกต้อนรับอบอุ่นมากค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการจุดเทียนชัยนะคะ โดยมีพระคุณเจ้ามาจุดเทียนชัยก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยประธานคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พาเองนะคะ ในการจุดเทียนชัยเพื่อเปิดพิธีนะคะ บอกเลยว่าจุดพลุสวยมากค่ะ ในงานนะคะ คืออลังการมากนะคะ พลุแต่ละลูกสวยจริงๆนะคะ สวยสะกดเลยนะคะ
จุดเทียนสีได้ค่ะ และก็ขอเรียนเชิญแม่ทัพ ทุกแม่ทัพ นะคะตัวแทนนะคะ ไม่ว่าจะภาคตะวัน และเรียนเชิญผู้เสือ เรียนเชิญ
ค่ะ และหลังจากที่เราจุดเสร็จนะคะ เราก็จะเชิญแม่ทีมแม่ทัพต่างๆนะคะ มาจุดเทียนชัยต่อนะคะ นำทีมโดยทัพ สามสิบห้า นะคะ อันนี้ทัพ ยี่สิบสาม ค่ะ จะเป็นพ่อทัพแม่ทัพโซนหนองบัวลำพูนะคะ ก็จะมีทัพ ยี่สิบสี่ โซนจังหวัดสระบุรีนะคะ ที่มาจุดนะคะ มีทัพ ยี่สิบสอง ทัพ ศูนย์แปด จาก เอ่อ เชียงใหม่ค่ะ มีทัพ ศูนย์สอง จากมุกดาหารนะคะ แม่ทัพจาก ขอนแก่นนะคะ แล้วก็บุรีรัมย์นั่นเองนะคะ มาทุกจังหวัดทุกภาคส่วนเลยนะคะ แม่ทัพแต่ละทีมนะคะ อ่า ก็จุดเทียนชัยเปิดพิธีร่วมกันนะคะ ค่ะ แล้วจุดต่อด้วยทัพ สิบเก้า ทัพ ยี่สิบหก นะคะ ทัพ สามสิบ มีทุกทัพทุกทีมเลยนะคะ พระอาจจะกล่าวไม่หมดนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นพิธีการต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคนในงานเยอะแล้วก็มีมนต์ขลังมากนะคะ ในงานแบบ ซึ่งพาไม่เคยจัดมาก่อนนะคะ พอมาจัดแบบนี้แล้วแบบโอ้โหนะคะ งานนี้นะคะจัดอยู่ที่อำเภอคงบ้านปางอำเภอคงนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาเองนะคะ ที่เทวสถานนะคะ รัตนพิมานพระแม่มหากาลีเยนั่นเองนะคะ จะบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าสายมูต่างๆ สามารถมาไหว้แวะมาท่องเที่ยวได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะพอเสร็จเราก็จะมีการแสดงนะคะ ก็จะมีพิธีการรำถวายนะคะ อันนี้จะเป็นการรำถวายองค์ปู่องค์ย่าพญานาคนะคะ สวยสดงดงามมากค่ะ
ปากกาเอ่ยเปรียบปากกาปากกาเอ่ยเปรี ยปากกา ปากกาเอ่ยเปรียปากกาปากกาเอ่ยเปรีย
ต่อด้วยการแสดงชุดที่สองนะคะ ก็คือรำถวายพระแม่มหาอุมากาลีนั่นเองนะคะ และก็พระแม่ธรณีค่ะ
คิริสิข
สวยงามมากอ่อนช้อยมากเลยค่ะ
รัตเต จันตริเก วิมาเน อุมาจยันตุเทวาชนะธนะวิสเมยคะคันธพนา คา อินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาธโวเมสุนันตุ คัมมสวนกาโร อะยัมพทัน ตา ธัมมสวนกาโร อะยัมพทัน ตา
มา ผสม สอง ลา มนคา อัน เจิญ เจ้า เอ๋ย พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว
ต่อไปนะคะเป็นการแสดงชุดที่สามนะคะ คือการรำถวายพระแม่รัศมีนั่นเองค่ะ แปลกตาสวยงามมากเลยค่ะ ชุดการแสดงนี้นะคะ
โอมลักษมีมาตา โอมลักษมีมาตา มหาราณีเทวีบูชา พระมาตาปุญญา บารมีองค์ทรงประทาน งามประการทรงประทับเนื้อดอกบัวบานเรื่องโกดดวงแห่งแสงจันทร์แสงอำพันงามดังทอง ล่องลอยลอยดุดดังพลอยแก้วเพทายล่องลอยลอยดุดดังพลอยแก้วเพทาย พระแม่ทรงงามเจิดชายลูกถวายบูชา ลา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  ลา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 
หลังจากชุดการแสดงเสร็จนะคะ งานนี้บอกเลยนะ ท่านประธานแจกเงินค่ะ โปรยเงินนะคะ ความจริงโปรยเยอะกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่คลิปเราจับไม่ทันจริงๆเลยนะคะ ก็คือโปรยเงินหลายๆคนก็แบบโอ้โหนะคะ โปรยทั้งสองรอบสามรอบนะคะ นอกจากจะโปรยเงินแล้ว ยังโปรยสินค้าด้วยนะคะ ให้ทั้งลูกค้าให้สมาชิกให้ทีมงาน แล้วก็ให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
ขวัญผงใช่ไหมคะ
หลังจากที่มีการโปรยเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีการแสดงในหลายชุดต่อกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ คืองานข้างในนะคะ คือบอกเลยว่าอลังการมากทุกคนจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็ทุกคนให้ความสำคัญด้วยเนื่องด้วยในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันนวราตรีด้วยนะคะ แล้วก็วันสถาปนาพระแม่มหากาลีด้วยนะคะ บวกกับงานครบรอบบริษัทของเราด้วยนะคะ ก็คือจัดกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่าผู้คนให้ความสนใจแล้วก็หลั่งไหลเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายมู แล้วก็ปรมาจารย์ทุกสายนะคะ ที่พาเคยเล่าให้ฟังนะคะ ก็มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้ความสนใจมากนะคะ ค่ะสำหรับพิธีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการจุดเทียนถวายพระพรพระแม่นั่นเองนะคะ เราก็ให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะคะ ทั้งอาจารย์ต่างๆ หรือว่าสมาชิกของบริษัทเราทุกท่านเลย แขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนะคะ มาร่วมกันจุดเทียน ถวายพระพรพระแม่ แล้วก็ขอพรนะคะ ให้ตัวเองประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว สุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปัดเป่ามารผจญนะคะ หรือว่าให้ใครที่ทำกิจการใดๆ ไม่ว่าจะการการเปิดบริษัทหรือกิจการหรือลงทุนต่างๆนะคะ ขอพรให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ทั้งการเงินนะคะ อยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ขอพรเอานะคะ บางคนอาจจะว่านะคะงมงายหรือเปล่านะคะสำหรับพาพามองว่ามันไม่ใช่การงมงายนะคะ มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะ สังเกตนะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของบริษัท หรือว่านักธุรกิจใหญ่ๆ ทุกคนที่เป็นสายมูหรือมูเตลูอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะทำแล้วก็เขาจะมาขอพรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และที่สำคัญนะคะ นอกจากเราจะขอพรพระแม่หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าขอพรแล้วนอนอยู่บ้าน อันนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ถ้าเกิดเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรานะคะ จากนั้นเราลงมือปฏิบัติลงมือทำขอให้มีสติสัมปชัญญะที่ดี ขอให้มีสติที่รอบคอบ ขอให้ทำมาค้าขึ้นนะคะ ถ้าเรายึดสิ่งนี้และเราลงมือปฏิบัติจริงๆนะคะ รับรองทุกคนประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ พาก็ยึดมาตลอดเลย ปฏิบัติตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางด้านใดนะคะ เราก็ถือด้วยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติมาตลอดนะคะ ถึงทำให้เราสำเร็จแล้วก็มีจุดยืนที่มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปิดบริษัทพานำพาทีมงานทั่วประเทศนะคะ ได้ขยายภายใต้องค์กร แล้วก็เปิดมา หก ปี ซึ่งจะย่างเข้าสู่ปีที่ เจ็ด แล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าปังมาก มียอดเข้าตลอด ยอดทะลุเป้า แล้วก็มีองค์กรขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นไม่รู้กี่หมื่นรหัสนะคะ บอกเลยว่าเป็นเพราะพาเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พาลงมือปฏิบัติด้วยแรง ด้วยสติสัมปชัญญะ ด้วย ความคิดที่ไตร่ตรองให้รอบคอบ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ สังเกตนะคะว่าคนเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ บางทีมองไปตัวเท่ามดเลยนะคะ ทั้งสมาชิกองค์กรบริษัทของเรา ทั้ง ลูกศิษย์ของเทวสถานเองนะคะ ทั้งปรมาจารย์ต่างๆ หลายๆคนนะคะ หลายๆท่านก็เดินทางมาให้ความสำ ให้ความสำคัญ ให้ความสนใจด้วยนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย แล้วทุกคนสวยด้วย สวยสดงดงามทุกคนเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นสถานที่ให้ทุกคนมาไหว้สักการะนะคะ
จงได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งอมตะศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์อันสูงสุด
ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมาเที่ยวหรือว่าอยากมาไหว้ขอพรสักการะนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เทวสถานรัตนพิมานนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านปราง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ หรือที่เรียกว่าวัดแขกนั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ สามารถสักการะได้นะคะ องค์เทพต่างๆเยอะมากเลยนะคะ ทั้งมีทั้งองค์ปู่องค์ย่าพญานาค พระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพระศิวะ พระพิฆเนศ พระแม่รัศมี พระแม่อุมากาลีนะคะ คือองค์เทพต่างๆนะคะ ใครสามารถมาไหว้มาขอพรตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ให้ความสนใจมากเลยค่ะ และตรงนี้ก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ สามารถมาเที่ยวได้เลยค่ะ
งบประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท จงพบกับความสำเร็จ มีชัยชนะในการประกอบการธุรกิจการงาน ขอให้เจริญเฟื่องฟูสมาชิกหลั่งไหลมาทั่วทิศร่ำรวยมีโชค มีความสุขตลอดกาลด้วยเถิด
พิธีการต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีการไหว้ครูขอขมาครูนั่นเองนะคะ
เอยลูกจะทำสิ่งไรเอยขอให้รับ
พิธีการนี้นะคะก็จะเป็นพิธีการไหว้ครูเช่นกันนะคะ พาก็จะมาทำการไหว้ครูนะคะ ระหว่างที่ไหว้ไปอยู่นะคะ หรือว่าให้พรอยู่นะคะ โอ้โห คุณแม่ก็กลัวลูกสาวจะหนาวนะคะ ดึงผ้ามาปิดให้ตลอดเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามที่ช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ คลิปเต็มนะคะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะที่วัดแขก อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ